ชีวิตล่าสุดน้องภีมทายาทเจคศตวรรษหลังไร้เงาวงการ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเจคศตวรรษดุลยวิจิตรนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงอีกคน โดยทางด้านเจคศตวรรษนั้นเริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการประกวดโดมอนแมนได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศ หลังจากนั้นก็เข้าวงการบันเทิงเต็มตัว สู่การแสดงครั้งแรกบทรับเชิญในละครปริศนาของเวตาล มีผลงานสร้างชื่อคือละครเรื่องตำรับรัก โดยมักแสดงคู่กับรัชนีกรพันมณี จนเสมือนเป็นคู่พระนางกันส่วนทางด้านชีวิตล่าสุดเจคศตวรรษนั้นเคยอยู่กินกับนักแสดงสาวรุ่นเดียวกัน แอนกัญญารัตน์บ่อสันเทีย มีลูกชายด้วยกัน2คน แต่ต่อมาได้เลิกรากันไปใช้ชีวิตส่วนตัว โดยล่าสุดทางด้านลูกๆก็มาอยู่กับแอนกัญญารัตน์ ขณะที่ทางด้านเจคศตวรรษแต่งงานกับภรรยาใหม่ โรสยานี เศรษฐศิริน มีลูกด้วยกัน2คน ซึ่งในตอนนั้นภีมภาคิน ในฐานะนักแสดงน้องใหม่ของวงการ ได้ออกมาเปิดใจถึงชีวิตครอบครัวผ่านรายการดัง โดยทางด้านหนุ่มภีมได้เปิดเผยถึงเรื่องราวชีวิตตนเองว่า หลังจากที่แม่ไม่สามารถเดินได้ทำให้เขาต้องออกมาหางานเลี้ยงครอบครัว โดยโชคดีที่มีงานเดินแบบติดต่อเข้ามา และได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้เล่นละคร จึงพอมีเงินเลี้ยงครอบครัวได้บ้าง แต่ก็ไม่พอ ทางด้านพ่อก็ไม่ได้เข้ามาช่วยเหลืออะไร ตั้งแต่เด็กเห็นพ่อกับแม่มีปัญหากัน ซึ่งตนเองก็มีข้อข้องใจที่อยากจะถามพ่อว่าตนเองใช่ลูกจริงๆของพ่อหรือไม่ ก่อนต่อมาทางด้านเจคศตวรรษได้ออกมาเปิดใจว่าตนนั้นยอมรับว่าน้องภีมภาคินเป็นลูกชายมาตลอดอยู่แล้ว ด้านหนุ่มภีมเองก็ขอบคุณพ่อที่ให้ความช่วยเหลือ แต่ตอนนี้สามารถหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ แม้ว่าจะไม่ได้สุขสบายเหมือนก่อน ซึ่งสำหรับตนแล้วไม่เคยคิดอะไรไม่ดีกับพ่อเลยสักครั้ง แต่ก็ไม่ได้ติดต่อไป เพราะไม่มีเหตุผลที่จะคุยกัน เนื่องจากตนเองไม่มีความผูกพัน เพราะอาศัยอยู่กับแม่ตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมา จะให้กลับไปคุยหรือสนิทกับพ่อก็เลยรู้สึกเขิน ตอนนี้ตนเองก็ตั้งใจทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่กว่า 10 ชีวิตได้ และรู้สึกภูมิใจมากๆ